หอคอยงาช้างมึงไม่รู้หรอกลอดลากหญ้าเขาลำบากขนาดไหน ไม่รู้หรอกลากหญ้าเขาอยู่กับโจรผู้ร้ายอยู่กับ สิ่งเลวร้ายยังไงก็ไม่คิดหรอก เอาหน้าเอาตาอย่างเดียว แล้วไม่รู้มีอเจนด้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็จะพูดนะครับอันนี้ก็บอกพี่น้อง เอฟ ซี ว่าตรงไปตรงมา ผมไม่กลัวใคร ใครมาทำร้ายกูมันทำ มึงอย่าใกล้ตัวกูเด็ดขาดเลย นะครับแล้วไม่ต้องกลัว ว่างไป ครับ
คุณคุณเจี๊ยบบอกว่าท่านแต้มอธิบายสุภาพ
ครับ
สุภาพพอละเข้าใจง่ายน่าฟังค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
คุณการวิดาบอกว่าท่านแต้มคนจริงของจริงค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับก็ทำไปก็ไม่มีอะไรครับทำเมื่อลงมือแล้วเดินถนนสายนี้แล้ว เราจะช่วยประชาชนก็ทำอย่างนี้ต้องอุทิศตนครับ ใครจะด่าว่าก็ไม่เป็นไรขอให้พวกเราเข้าใจ เอฟ ซี เข้าใจก็ว่าไปครับ
เอ่อคุณคุณบิสา บอกว่าแบบนี้ยึดทรัพย์ไหมคะ
โอ้อย่างนี้ครับ การยึดทรัพย์ คือเขาเรียกว่าเข้ากฎหมายฟอกเงิน ถ้ามันมีหลักฐานอะไรที่ไปเส้นเงินที่เกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงินเนี่ย ก็จะเข้ามูลฐานตัวนี้ปปงเขาก็จะมาทำการตรวจสอบ อย่างเช่น มีกรณีที่มีข่าวนะก็จริงไม่จริงบอกว่าเอาละมีการขายทองมีการเอาทองมาจากไหนไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องไปทำการสอบสวน ว่าคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อทอง แล้วขายทองแล้วเงินไปไหน และการมีเงินทองมีไปซื้อทองขายทองและตอนที่คุณแจ้งปปชนั้นเนี่ยคุณแจ้งบัญชีทรัพย์สินอย่างไร เนี่ยอันนี้แหละที่มันจะหนักเพราะว่าถ้าคุณชี้แจงได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าชี้แจงไม่ได้ก็โดน นั้นปปงเนี่ยเวลากฎหมายฟอกเงินเนี่ยมันไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวครับ กฎหมายฟอกเงินเนี่ยมีมูลฐานความผิดที่จะเข้ากฎหมายฟอกเงินเนี่ยผมจำสมัยก่อนมีเจ็ดมูลฐานเอง ตอนเนี้ยถ้าจำไม่ผิดยี่สิบกว่ามูลฐานหรือสิบเก้ามูลฐานหรือไม่รู้อะแล้วถ้าเข้ามูลฐานในนี้กฎหมายฟอกเงินก็จะว่าเข้ามาอย่างเว็บพนันบอล ก็จะต้องโดนเรื่องกฎหมายฟอกเงิน ค้าผู้หญิงค้ามนุษย์ ก็โดนกฎหมายฟอกเงินครับ ค้ายาเสพติดก็โดนกฎหมายยกฟอกเงินและยึดทรัพย์ครับ เกี่ยวกับฉ้อโกงประชาชนก็โดนครับ หนีภาษีเดี๋ยวนี้ก็โดนครับ ค้าของเถื่อน ก็โดนครับ อีกหลายอย่างองค์กรข้ามชงข้ามชาติมีรู้สึกสิบเก้ามูลฐานหรือยี่สิบกว่ามูลฐานไม่ทราบต้องเข้ากฎหมายฟอกเงินแล้วหนีไม่พ้นครับ ครับก็เลยบอกให้ฟังว่าคดีเนี้ยถ้ามันมีเส้นเงิน หรืออะไรไปเกี่ยวตามข้อกล่าวหาก็จะโดนข้อหาฟอกเงินครับ ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับไม่เป็นไร ครับ ในหลักเกณฑ์ครับเอาเข้าใจง่ายๆนะครับผมไม่ต้องโยงบท เขาเอาอาวุธ เป็นมาตรฐานในการวัด อย่างเช่น มีคนจะเอาฟืน มาจัดการเรา เราก็ป้องกันได้ โดยการใช้ฟืนเหมือนกัน อันเนี้ยเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายแต่เราต้องอย่าไปทะเลาะนะถ้าทะเลาะวิวาทกันก่อนแล้วมาใช้ ฟืนเนี่ยนะ คุณโดนทั้งคู่ นะครับเราต้องแยกกัน หรือบางคนก็ใช้ อะไรนะ แหลมแหลม จะเข้ามาหาเราอย่างเงี้ย เราก็สามารถจะใช้ฟืนฟืนนะครับ ถือว่า อะไรนะมาตรฐาน มาตรฐานของอาวุธเนี่ยใกล้เคียงกัน เพราะสามารถจะทำให้อันตรายหรือถึงแก่ชีวิตได้ เช่นเดียวกันอันนี้คือหลักการป้องกัน อันที่สอง ถ้าคนร้ายเข้ามาในบ้านเรา อย่างเห็นไหมเมื่อวันทั้งวันมีป้าคนหนึ่งเนี่ยขี้หลงขี้ลืม เข้าบ้านผิด เข้าบ้านคนอื่นแล้วหมากัด เสียชีวิต ถามว่าเราเอาผิดกับเจ้าของบ้านได้ไหมไม่ได้ เพราะเราเข้าไปในบ้านเขา อันที่สอง และสุนัข ก็จะไปรับผิดแทนสุนัขก็ไม่ได้เพราะสุนัขก็อยู่ในบ้าน แต่ถ้าสุนัขออกไปกัดนอกบ้านจะต้องรับผิดครับ นี่คือหลักการป้องกัน เอางี้เป็นหลักเขาชกมาเราก็ชกไปก็ถือป้องกันตัวแต่อย่าเป็นการทะเลาะวิวาทนะ แต่ไม่ใช่ทะเลาะวิวาทแล้วบอกผมเขาชกมาผมชกตอบนั่นคือร่วมกันทะเลาะวิวาท เราต้องดูตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมก็มีเรื่องเราไปห้ามเนี่ยเขาชกเราเราก็ป้องกันตัวได้เพราะเราไปทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีครับ และเหมือนตอนที่ผมวิสามัญเหมือนกัน การวิสามัญคือป้องกันตัวโดยชอบโดยกฎหมาย ป้องกันตัวด้วยและป้องกันทรัพย์สินเอ้ป้องกันบุคคลอื่นไม่ให้รับอันตรายได้เราก็สามารถจะป้องกันได้สมมติมีใครจะใช้ฟืน จัดการกับคนอื่นเราเห็นเราสามารถจะใช้ฟืนนั้นระงับยับยั้งได้ แต่ถ้ามันเสียชีวิตเราก็ไม่ต้องเพราะเราถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายครับ โอเคนะครับมีคนถามมา มีอะไรบ้างครับ โอเค ไม่ได้ไหมเห็นไหม
ก็วันวันนี้คนดูไลฟ์ท่านเยอะมาก
ขอบคุณมากครับ
ก็ฝากฝากกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนหน่อยนะคะ
กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน subscribe หรือเปล่าในน้องบอกให้ครบหน่อยดิ
เป็นกำลัง ใช่
<laughs> ก็บอกไปแชร์ไป
<laughs> กดไลค์กดแชร์
จะได้ให้คนเนี่ยมาดูและจะได้ความรู้ครับ ผมให้ความรู้ทุกวันจะเอาเหตุการณ์พรุ่งนี้เนี่ยผมต้องไปให้ความรู้ผมไม่รู้แต่ละช่องจะ
ค่ะ
ตั้งคำถามอย่างไงแต่ผมก็จะเอาประสบการณ์ไปเล่าให้ฟัง
ก็ เย็นๆก็มาสรุปให้ฟัง
และตอนเย็นก็จะมาสรุปให้ฟังว่าแต่ละช่องทำยังไงบ้างและขั้นตอนต่อไป บิ๊กโจ๊กจะต้องทำไงบิ๊กโจ๊กต้องมามอบตัวครับ ไม่มอบตัวเนี่ยองค์กระบวนการยุติธรรมเสียหายมาก องค์กรตำรวจจะเสียหายมาก เหมือนกันถ้าออกหมายเรียกบิ๊กต่อบิ๊กต่อไม่มาและบิ๊กต่อโดนหมายเรียกหมายจับบิ๊กต่อก็ต้องมาครับ ไม่มายิ่งกระบวนการยุติธรรมยิ่งเสียหายใหญ่เพราะตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เหมือนกันครับ โอเคนะครับ
เออพอจะมีเวลาสักนิดไหมคะ
ได้
คุณเจฟบอกว่าท่านครับพอจะมีเรื่องเล่าถึงท่านเสเสธแดงไหมครับเนี่ยถามมา
เสธแดงคือ
เสเสแดงไหมคะเสแดง
อ๋อเสแดง จริงๆอ่ะ จริงๆเสแดงเนี่ยผมเล่าได้เยอะมาก
หรือว่า
หนึ่ง
ไม่ทัน
แต่เอาไว้ตรงนี้เสแดงเนี่ยรู้จักกับผม แล้วเอาว่าตอนผมปฏิบัติหน้าที่เสแดงนี่ห้าวหาญหมดไม่กลัวใครหมด แต่เสแดงไม่เคยกล้ากับผมแล้วกัน ผมไปค้นบ้านเสแดงด้วย และผมไปพบระเบิดด้วย ผมก็ดำเนินคดี และเสแดงไม่เคยมาโกรธแค้นอะไรผมเลย มีอย่างเดียวเสแดงก็พูดแบบนักเลงไอ้แต้มมึงแม่งจะมาค้นบ้านพี่ แต่จริงอายุใกล้ๆเคียงกัน มึงไม่บอกกูมั่งเลยอะไรเงี้ยเราบอกพี่แดงก็ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ ใช่ไหม และตอนชุมนุมเนี่ย เสแดงปะทะกับผมประจำ เพราะเสแดงเขาเป็นกองกำลังดูแลการชุมนุม ไอ้ผมก็เป็นผู้ อะไรเขาเรียก เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นหัวหน้าเจรจานั้นด่านแรกต้องเจอกับเสแดงหรือพี่แดงของผมตลอดเวลา ดังนั้นผมกับเสแดงเวลาคุยกันเนี่ยคุยกันแบบนักเลง พี่แดงบอกได้ไหม ไอ้หาตำรวจกูปิดด่านตรงนี้ปิดด่านตรงนี้กูไม่ให้เข้า ตำรวจไม่เข้าสำนักงานตำรวจชาติปิดหมดเลยตอนนั้น ไอ้ผมบอกพี่แดงได้ยังไงอ่ะแล้วก็แล้วผมตำรวจมันจะเข้าไปทำงานได้ไงตำรวจไม่ต้องรับใช้ประชาชนแล้วพี่แดงมาปิดพี่แดงจะปิดประตูหน้าแต่ประตูข้างประตูหลังก็ต้องให้เข้า พี่แดงบอกเออจริงเว้ยเพราะเดี๋ยวมึงไปปิดทัพบกกูมั่งกูก็แย่เหมือนกันอ้าวแกก็บอกอ้าวไอ้แต้มเรามึงเดียวกันแต่เรามึงจะเข้ามาหามึงต้องอะไรให้เกียรติกูบ้างนะอะไรอย่างแกก็พูดคือคุยกันแบบนักเลงดังนั้นพูดถึงเสแดงอ่ะผมพูดได้เยอะมากผมกับเสแดงเนี่ย ให้เกียรติกันนะกัน ไม่กล้าต่อกันนะ และสมัยก่อนหลายเส หลายเสเนี่ยผมมาทักมันมาหมดแล้ว ผมไม่เคยกลัวสักคนหนึ่งหรอกเอาไว้ก่อนเนี่ย ขณะผมมีเรื่องกับผู้มีอิทธิพลเนี่ยไอ้ผู้มีอิทธิพลเนี่ยไปหาเส บางคนเนี่ยเสใหญ่ด้วยในประเทศเนี่ย เสใหญ่เฮ้ยกูไม่เอาไม่เอากูไม่ยุ่งไอ้แต้มมัน คือให้เกียรติกัน งั้นเดี๋ยววันหลังเสแดงผมจะเล่าให้ฟัง ผมเล่าให้ได้ลึกด้วย นะครับ โอเคไหมครับ
โอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวฝากท่านต่อคืนนี้ด้วยนะคะ
ก็ก็อย่างนี้นะครับวันนี้ผมเดี๋ยวจะมีอีกช่องหนึ่งมาสัมภาษณ์ผม ผมนัดเวลาเขาไปแล้วดังนั้นวันนี้ก็อยากจะให้ความรู้แค่นี้ วันนี้ฝากรายการแต้มต่อด้วยครับหลังจากจบข่าวพระราชสำนัก จะรู้เรื่องที่มาของการไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและอย่าลืมนะครับผม ทำโครงการซื้อเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาลศิริราชได้สร้างพระถ้าใครสนใจ ช่วยกันร่วมทำบุญครับ โดย ดับเบิลยู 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 ดอท
ละผม
พระพรหม
วัดคันทอง
วัดคลังทอง ดอท คอม ครับ ขอบพระคุณมากครับวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีครับเดี๋ยวผมต้องไปทำหน้าที่ อีกหนึ่งรายการครับขอบพระคุณครับพรุ่งนี้ให้ความรู้ใหม่และพรุ่งนี้ผมไป สัมภาษณ์อะไรมาใครถามอะไรมาผมก็จะมาเล่าให้ฟัง นะครับจะได้มีความรู้กันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์จะได้มาฟังกันจะได้มีความรู้ที่ที่ผมพูดเนี่ยมีความรู้นะครับท่านเอาไปปฏิบัติได้เลย เอาไปต่อสู้ได้เลย แต่ต่อสู้โดยถูกต้องนะครับไม่ต่อสู้โดยผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมอันดีนะครับแล้วอันไหนถ้ามีความผิด มันมีช่องทางไหนที่ผมจะบอกว่าเออมันเป็นทุเลาเบาบางได้ ท่านจะได้ประโยชน์ อันไหนเราถูกรังแกท่านก็จะผมก็จะได้นำท่านจะได้เอาประโยชน์อันนี้ไปใช้ได้ครับ สิ่งที่ผมมาพูดมีประโยชน์ทั้งนั้น ใครจะเก็บเกี่ยวไปใช้เท่านั้นเองนะครับนั้นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับ
ช่องห้านะคะ
สวัสดีครับ